โอ้สวัสดีทุกคน ฉันคือมือใหม่ในการปราบซอมบี้ ทางที่ดีฉันควรจะอ้า
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
โอเค พอเขาบอกว่าที่นี่เป็นสงครามซอมบี้ดุเดือด นี่เธอเอาหนามมาจากไหนฉันเล่นมานานน่ะ
That's suspicious.
เออ สิ่งอันดับแรกที่เราควรทำอะไรอ่ะเพื่อนฆ่ามันไง และฉันมีอะไรบ้าง เออมีดแล้วก็ปืน ปืนก็ยังไม่ทำงาน ช่วยด้วย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือฆ่ามันสินะ แต่ก่อนอื่นหนูกลัวมัน สิ่งที่หนูโกงที่สุด หนูจะเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วย <laughs> โกง ลงมา ไม่ลงอ่ะเจ๊หนูกลัว ไอ้ป๊อตเลยใครป๊อต เขาบอกว่ามีปืนโหดด้วย อัพจนตันแล้วอ่ะ อะไรนี่ ต้องปรับซอมบี้ ว้าว
Get into it.
อย่าจริงไอตัวเบิ่ม
Uh, this bitch.
อ้า ขอนอนกลับไม่ได้เหรอ เลเวลตั้งหนึ่งพัน
Nice.
ดูสิโอ้ย เป็นอันดับหนึ่งเหรอเนี่ย ไม่อยากรู้ เป็นไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย อ่ะ ฉันมาซอมบี้ไปหมดแล้วนะ กลับดีกว่า จะไปฉันได้ใบแดงมาสักขนาดนี้แล้วฉันจะกลับยังไง ง่ายๆแค่เธอออกจากเกมก็จบแล้ว เออ นี่เหรอทางถูกที่ถูกต้อง ใช่ จะบ้าแล้ว โอเค โอ้ย เฮ้ย มีซอมบี้กี่สายพันธุ์ละเนี่ย โอ้โห ลิงหมดเลย มามัน มันก็ตายยากจริง
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
โอ้ นี่อะไร ไปเก็บ
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
โอ้ยไอ้ม่วง อะไรอะระเบิดพริกเหรออ้อ ซอมบี้เธอกัดฉัน อือหือมาเป็นฝูงขยง ใครเริ่มหมดยากให้พวกเขาล่ะเนี่ย โอ้ แต่คนนี้มีปืนดีๆไหมเนี่ย หัวหน้าเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงผมทำจินไอออมมือให้ฉันได้ใช้ปืนดีๆ ฉันยังไม่ได้ปืนดีๆสักกระบอก นี่ไงต้องยิงให้รอดให้
That's suspicious.
ได้เลยคอยดู โอ้ยปืนอย่าง อือหือ
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
อือหือ ช่วยฟันมันสิโอ้โหไม่ตายแล้ว ฟันมัน
Nice.
ตายไหม
Uh, this bitch.
ฟันมีแต่ก็โต
Nice.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?